ค่ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้ครูกุ๊กจะพากินซั่วข้าวปุ้นเด้อค่ะ มื้อนี้ค่ะข้าวปุ้นนี่มีทั้งสองเส้นเลยเด้อค่ะ เส้นสีม่วงกับเส้นสีขาว ซั่วแบบตำเห็นไหมคะ เส้นข้าวปุ้นนุ่มๆ ข้าวปุ้นซื้อมาอยู่หน้าปากซอยบีบมาใหม่ๆเด้อค่ะนี่แบบบีบใหม่ๆเลย บักถั่วพูกับสดๆ ขอป้าอยู่ข้างบ้าน ผักขากับขอหน้าอยู่ข้างบ้านเนี่ยผักขา มีแต่แนวขอมาค่ะ ถ้าว่าผู้ใดกินเนี่ยผู้ใดก็มักได้ค่ะเป็นไง กินค่ะ กินผักได้ก็เป็นยาระบายได้ค่ะมะระก็ได้ หวานไป ต้มหน่อไม้ค่ะ อยู่บ้านเฮาไหมคะบ่อึดแต่แนวกินเด้อค่ะตอนหน้าหน่อไม้กับหน่อบักใหญ่เลยค่ะ หน่อไม้หน่อใหญ่ๆจักเขาเอิ้นว่าหน่อไม้หยังหน่อไม้ตุ่มบ่หรือหน่อไม้ด้ามขวาน จักสิกินผักอีหยังจ้ะ มีแต่แนวแซ่บๆมีแต่ของมักผักขากะกับแซ่บๆนี่นะคะ หอมห่วยๆ ต้องกินจั่งซี้เด้อค่ะ <laughs> เดี๋ยวเพิ่นสิว่าให้พูดพูดไหม เส้นข้าวปุ้นย้อนย้อยใส่ตานี่แม่เพิ่นสิว่าเนาะค่ะเนาะ หน่อไม้ก็ต้มจืดๆ ป่วยลงไป หอมหยัง